สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเอากุ้ง
ร้อยเจ็ดห้า ไม่ได้ทำอะไรเลยเล่นเกมอย่างเดียวโทรศัพท์
เออ วันนี้มาเอากุ้งไปปล่อย กุ้งพี ซื้อฟาร์มเจ้ตุ่มฟาร์ม
ห้าได้ไงวะ
แบ่งกัน มีกี่ถุงแบ่งกัน สองแสน
เดี๋ยวเราต้องนับตัวอย่างอ่ะ
เออ
อ่าตัวอย่างทำทำพันห้าให้ให้พี่เขาเลยเพราะพันห้าน่ะ
เออ
มันจะอยู่ประมาณช้อนเบอร์สี่ เบอร์สามเบอร์สี่อ่ะ
พรุ่งนี้เที่ยงเหมือนเดิมป่ะ
มันอัดแน่นไม่ได้ด้วย
เจ็ดร้อยถุงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวทำให้น้อยๆ
ใส่ลมให้หลายๆสักหน่อยๆเด้อไม่ใช่ปิดเดียวมันไปถึงแล้วมันตายหมด
เออ
เออ บอกเขาลมหน่อย
เดี๋ยวจะทำพันห้าไม่ทำเยอะ
เออ
เพราะว่า
ไว
น้ามาสี่วัน
ทำทำพันห้าพันห้าให้เลย
อืม ถ้าชุดนี้เติมเดี๋ยวชุดหน้าจองไว้ก่อนเลยอ่ะ
จ้ะ
ถ้าสามสิบจะรอขนมเปี๊ยะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้เลย
ได้ได้
เดี๋ยวเอานามบัตรไว้เลย เดี๋ยวเบอร์โทรไว้เลยนะเดี๋ยวเอา
แต่ถ้าจะบอกว่าแม่นอกจะเอาแม่นอกต้องบอกล่วงหน้า ถ้าจะใช้แม่นอกนะเพราะว่าเราเราต้องคัดให้
อืม ใช่
แต่ถ้าบอกห้าตังค์อ่ะโอเคได้วิ่งมาดูได้
โอเค โอเค เออ
เพราะถ้าถ้าแม่นอกอ่ะมันจะอยู่ตัวแปดตังค์หรือสิบตังค์แล้วแต่การขึ้นการลงแต่
อืม
อ้าวสามถุง
คือตังค์ถูกอ่ะแพง
เออ
พร้อมยัง
เดี๋ยวรอเช็คก่อน
สามถุงก็วางไว้ก่อน เดี๋ยววางไว้ก่อน
ร้านยังตั้งช่วยเขายกมาไว้หน้านี้ก่อนหรอมั้ง
จำไม่ได้ก็ผูกจุกไว้ก่อน
เท่าไหร่นะของพี่เท่าไหร่นะ
ของผมเอาแสนนึงอันนั้นเขาแสนห้ากันทั้งหมดยอดสองแสนห้าน่ะ
สองแสนห้าสองแสนห้าทำถุงพันห้าคิดดูว่ามันเท่า
เออ
เจ็ดสิบ
ไหร่ร้อยเท่าไหร่
เจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบห้า ถุงละพันห้าก็ร้อยเจ็ดสิบห้า
แถมไปด้วยนะ
อ๋อไม่ได้แถม
เออต้องรวมแถมไปด้วยเวลาคิดอ่ะ เพราะว่าอ่า
แถมหกถุงพอ
หกเปอร์เซ็นต์น่ะหกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์น่ะ
พี่ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
ดูแถมกี่ถุงก็ไม่รู้
แสนนึงก็แถมให้เขาน่ะแสนละสามถุง
เครื่องคิดเลข สองแสนห้าเหรอ
ใช่ สองแสนห้า
คูณ
อันลาอยู่ผมจะ
สองแสนห้าแถมไปอีกอ่าหกเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ก็แสนหนึ่งแสนหนึ่งเท่าไหร่พัน แสนเขาแสนแสนเจ็ด เอาลงไปให้เขาแสนแสนแปดอ่ะ แสนแปด แสนแปดคิดแสน
เบ๊ เออมาสวด
แสน แสนแปดคิดแสนห้า
ช่วยปัดกุ้งหน่อย
ใช่เปล่า ห้าหกเจ็ด แปด
เจ้านั้นเขาเอาแสนห้าของผม
เจ็ด
พี่โทรศัพท์พี่มันค้างแล้วไม่ได้ค้าง
เอาแสนหนึ่งก็เท่าก็สองแสนห้ายอด เออ
สองแสน
แสนหนึ่งแถมเท่าไหร่เจ็ดถุงหรือแถมห้าถุง
อ่า แสนหนึ่งอ่ะเราแถมอยู่
เออ แสนแถมกี่ถุงตอนนี้
สามถุง
เออสามถุง
สามถุง
เออ สามถุงถ้าเป็นแสนห้าก็แถมห้าถุง ให้เขาไปมันถุงครึ่งมันทำไม่ได้หรอกครึ่งถุงนี่
อ่า
<laughs> แถมแปดถุงแถมสิบถุงไปเลยมามือใหม่ๆเจ๊เออเออผมจะสักหกถุง
ได้ได้ได้เอาง่ายๆอ่ะ
เท่าไหร่เจ็ดสิบห้ารวมแบบแล้วไง
ว่าได้ละเช็ค
เอาโลดเอาโลดเดี๋ยวมันตีเด็ก
เลยเอามาเลยเดี๋ยว
เออเอาโลดเด้อ
รดน้ำลงลูก
พ่อแม่พี่น้อง
เอาตัวใหญ่ไปด้วยเด้
ท่านผู้ชม
เออยาวเลย
อตัวใหญ่เด้อมันมีบ่อ
จะส่งมาแถมเท่าไหร่
เออ
ตัวใหญ่
บ่ตัวใหญ่ตัวน้อยเอามาหมดเลยบ่ตัวใหญ่อยู่ไสไปเบิ่งกันเดี๋ยวบ่ตัวใหญ่
นะแถมสิบเหรอ
ฮะ
สิบแถมสิบใช่ไหม แถมสิบเส้นนะ
เออบ่เดี๋ยวตัวใหญ่เอาไปโลด เอาเอาดึงไปโลดเดี๋ยวสายพี่อีเขาขาด
ฮะ บ่อตัวใหญ่นี่มันบ่มีตัวใส่บ่
เออเอาไปเลยเอาไปเถอะ
เอาบ่อนั่นก่อน
ซ่อนไปเกลี้ยงเลย
คนน้ำ
เออซ่อนซ่อนไปเถอะแล้วเดี๋ยว ตั้งแต่มันปีใหม่แล้วเขาที่กลับบ้านกลับซองแล้วมันบ่มีกุ้งหรอก เอออันนี้ซ่อนไปโลดก็ไป
เนี่ยนี่บ่อตัวใหญ่เนี่ย
เออ เอาได้เอาได้
มัน กลัวมันกัดกันบ่
บอกกัดหรอกเจ้าก็อันนี้ไปเลดก้อนใส่ถุงหนึ่งก้อนเจ้าเลดซ่อนซ่อนไปเกลี้ยงก็ก็ไปเลดตาถุงตั้งหากเดี๋ยวไปฮอดเพื่อแบ่งกันเองละคอยว่าเธอละ
มันมี เพราะว่าเอาไว้มันก็มันก็เอาไปใส่หมูบ่ได้
เออ ใส่หมูมันก็กัดหมูขาดหมดแน่
รดน้ำลงเท่าใดนี่
รดน้ำลงเลย ลงจำเลยเนี่ยเพราะว่าแม่ต้องเติมน้ำไม่ใส่
เจ้าคนกาฬสินธุ์ยังมาเฮ็ดกุ้งมาพี่เนาะ
มาตัวอ้าย
ข่อย
อัน คนอีสานเฮาขยันทำมาหากิน
เออ อยู่อยู่หน้าบ้านข่อยก็มีเด้ลูกอีตาเถียนอยู่ทางเขาวงพุ่น
บ่
เออเพิ่นมาอยู่หน้าบ้านข่อยหั่นล่ะ
ไปไปเฮ็ดดอก
เพิ่นมาซื้อที่ซื้อทางอยู่ตัวคนกาฬสินธุ์ก็ได้
ซื้อว่าหยัง
ผู้ลูกเพิ่นเออซื้อตะเถียนมั้งตะเถียนมั้งซื้อไอ้ เพิ่นเป็น ห้องแต่อาจารย์ยศอาจารย์ยศ
บ่
ครับผม
อันนี้ลูกชายนี่
เดี๋ยว
นี่ลูกชายเจ้ตุ่ม
อ๋อตาย
เฮ็ดกันได้เลยพ่อแม่ไอ้นี่แม่แม่ลูก
เออดีบ่ต้องไปจ้างเขาเฮ็ดกันพ่อแม่พี่ เอา
ลูกชายฮะ ว่า ว่า
มันหลายตัวเนี่ย
ฮะ
บ่อนี้มันหลายหรอ
สองสามหมื่นเนี่ยได้มั้ง
ครับมันอยู่ประมาณนี้
เออสอนมันเกลี้ยงกันแล้วเจียวไว้เดี๋ยวเอาไปปนก็มือ สองสามหมื่นคงที่ได้อยู่ ส่วนมากคนแถว บ้านค่อยแถว แปดริ้วแถวธนบุรีเขาบ่ค่อยอยากเฮ็ดละกุ้งอันนี้
กุ้งขาวเหรอครับ
เขาแบบจังนี้มันบ่ค่อยว่าคือสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนมันอยู่เลี้ยงไปถ้าโดนไปเมื่อมันก็รวยเด้อ สมัยนี้ก็มีแต่คนทางกาฬสินธุ์หรอมา ไปเจ้าที่เสกับกาฬสินธุ์ทั้งนั้นแหละก็คนไอ้พะเยา กุ้งพี โอ้นี่ก็หลายเติบอยู่เด้นี่ นี่เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำทิ้ง เสียดายมันเดียวมันก็ไปก็น้ำลงห้วยไปแล้วทีนี้ลงห้วยลง เขามีบ่อไว้มันก็ดีนะ แย่ดูมันมันน้อยๆ เจ้าอยู่อำเภอเดียวของกาฬสินธุ์นี่
ไอ้น้องสีครับ
น้องมุสี
ครับผม
อ๋อ แถวนี้ก็มีแต่คนทั้งกาฬสินธุ์ทั้งนั้นละมา
แล้วเดี๋ยวเขาไปแยกไปแบ่งกันเองอะนะ แสนหนึ่งก็บอกเขาไปเจ็ดสิบเอ็ดถุง เขาขอเจ้าละห้าอ๋อแล้วก็ได้เจ็ดสิบห้า น้ำคนละน้ำเลยเจ๊
น้ำเดียวกันค่ะมีแค่มันตัวใหญ่
น้ำอันนี้น้ำอันนี้
ร้อยแปด อ๋อร้อยแปดสิบถุง
น้ำกลางกับกุ้งขาวมันคนละน้ำอยู่แล้ว
โอ้โอ้โห
เอาอาหารก็ไม่เหมือนกันไป
เอาเอามามามาเอาหัวลงมาเอา
เออเอาหัวอุ้ยรัฐมันต้องเอาพัดลมเข้าไปว่ะเมื่อกี้กูเอามาให้รถอ่ะ เจ๊เบียร์ลำบากป่ะ เจ๊ต้องถอดปลั๊กก่อน
เด้อกุ้งตอนนี้กำลังสิเลดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อ่า แล้วเอาเข้าไปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เจ๊เอาออกมา
เลดกุ้ง
โอ้โหลมมอเตอร์ก็ดังเลย
เจ๊ ไฟหน้าผิดถ้าไฟหน้าผิดแปดล้านกั้นห้องแอร์ให้คนแพ็คนะ
เออโอ้ ไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นดอกเจ้าเอ้ยไม่ต้องเอาฮอดทองแอร์หรอก <laughs> เอาพัดลมไม่ต้องให้มันดังขนาดนี้ก็พอแล้วล่ะ
ตอนนี้
พอแล้ว
โอ้ยังแต่ก็ติดห้องกระจกให้อีกทีนี่
สีประมาณเนี้ยอ่าแล้วถือว่า ออกออกเข้มเข้มสีออกเข้มเข้มไปหน่อยนึง
เอามา
โอ้แล้วแล้วพัดลมตัวนี้เดี๋ยวไปทิมเตะแต่คอยขอเด้อคอยเดี๋ยวเอาไปพัดเข่า
ลุงบ้านอยู่ไกลไหม
ฮะ
บ้านอยู่ไกลไหม
ใกล้อยู่ เลยพนัสไปหน่อย
เอองั้นผมต้องแพ็คดีๆแล้ว
เออต้องเอาชื่อเสียงหน่อย
เอาไว้
เออเอา ลมหนาๆหน่อยเออ
ใหญ่
ลุงผมจะโชว์แล้ว
<laughs> เออโชว์หน่อย
ไอ้มันใส่ไม้สักหน่อยเด้อ
อืม
ใส่ไม้มันลง
เอา เด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเอากุ้งฟาร์มซื้อฟาร์มหยังกว่าเจ๊ตุ่มมันบ่
ฟาร์มเจ้ตุ่ม
เออเจ้ตุ่ม มาเอากุ้งพีไปปล่อย
โอ้
เนี่ยคนเลดก็มีแต่หน้าตาเอี่ยมๆนั่นเลย เจ้าคนแถวเทพราชบ่ใช่ไหม
จ้ะ
เออ
ผมคนฉะเชิงเทราครับผม
คนสัตว์สังเซา
ใช่ครับ
เออ
ไม่ใช่คนนี้
คนเก้าลิ้วค่ะ
คนเก้าเลี้ยวไม่ใช่แปด
ผมคนก่อไร่
คนที่ไหนดิ
เจ๊
คนก่อไร่
คนก่อไร่
ฟาร์มนี้ลูกสาวสวย
เอาเลย
แต่ฟาร์มนี่ลูกสาวสวย
คนแพ็คก็อยากทำมันเยอะ
เออ
เจ้าของฟาร์มก็ใจดีคุยง่ายเด้อ
ๆเจ้าของฟาร์มใจดี
เออ
เจ้าของฟาร์มก็โสดเด้อบอกเขาดิ
สองลูกสอง
อ้าว เจ๊แล้วเดี๋ยววันหลัง
เจ้าของฟาร์มก็โสดนะเจ้าของฟาร์มยังบ่มีแฟนหรอก
แล้วเดี๋ยววันหลังจะได้โปรโมทคู่
<laughs> โปรโมท
โสดคู่ เจ๊ไม่ต้องห่วงนะวันที่สามสิบมีคนมากินเลี้ยงแล้ว
เออ
อ้าว
เขามีแฟนแล้วเจ๊
ใคร
นี่ไง
โอ้ยไม่มีหรอกไม่มีตาบอกเลยไม่มีตา
ที่นั่นมันไผมีแฟนแล้ว มีแฟนแล้วบอกเขาเด้อเขาบอกกล้าไปเจ็บหรอกเขายันโดนลูกปืน
ไม่มีตาหรอก
คนเหนือเหรอ
คนอีสานหรือคนเหนือนะ
ใคร
นะ
น้าคนจังหวัดอะไรคะ
ข่อยคนจังหวัดชลบุรีอำเภอพนัส
เอ้าคณะก็พูดอย่างนี้เหรอ
เอ้าข่อยกับคนลาวเด้นี่ข่อยอยู่ตำบลนาวังหินเด้อ หมู่ห้าตำบลนาวังหินนี่แหละ
คณะเหรอ
พนัส
พรุ่งนี้เขาบอกให้มา
อ้าวมันพูดเสียงเหมือนคนเหนือเลยอ่ะ
เหมือนเดิม
พรุ่งนี้เขา ไม่ใช่มาเร็วกว่าเดิม
เอาเมื่อกี้บอกเหมือนเดิมเขาบอกหนูว่ามาแบบเดิม
มาแบบเดิมแต่เขาบอกว่ารถมันจะติดเขาโทรมาเมื่อกี้
โทรมาเมื่อกี้
พรุ่งนี้เขากลัวรถติด
อ๋อเอ้ยแต่เขาขึ้นฟรีแล้วนะทางด่วนพรุ่งนี้
ถุงละพันห้าพันห้า
เฮ้ยยังไม่ว่างว่ะ
โอ้
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงเราก็มาได้แล้วมั้ง
พันหาเด้ออ้ายเด้อ
เจ๊ก็โทรแล้วกันเจ๊ถามเขาตอน
เออพันห้า
ไม่ใช่
ตัวใหญ่
เนี้ย
สองพันเด้อพันห้า
ดีแท้ เออตัวใหญ่ดีแท้
เจ๊โทรบอก
มันอยู่หกแม่
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
พันห้า
อืม
อ๋อพรุ่งนี้มันก็ยังมีโรงงานที่หยุดอ่ะเนาะ
อ่า
แล้วแต่อ๋ออีกชุดหนึ่งอ่ะ
เขาเจ๊ก็โทรมาแล้วกัน เขาวันนี้เขามารอไงเราก็นึกว่าเอาเที่ยง
เขาไม่ให้เราปั่นเรื่อยๆก่อนนะ
โอ้ ไม่รู้เขาดิ
เจ๊ก็ไม่โทรตามพวกหนู พวกเราก็ว่างแล้วนะ
แสนหนึ่งก็หกสิบห้าถุงเนาะ แม่นบ่ แสนหนึ่งหกสิบห้าถุงบ่
ร้อยเจ็ดแสนหนึ่งเหรอ
แสนหนึ่งหกสิบห้าถุง
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดเออ
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบเอ็ด
แสนหนึ่งเจ็ดสิบไม่รวมแถม
แสนหนึ่งเจ็ดสิบแล้วก็แถมอีกห้าถุงอ่ะ
เออ บ่รู้เดี๋ยวไปฮอดแบงกันบ่ถูกอีกเดี๋ยวค่อยไปฮอด บ่ลงโตอีก
ธรรมดา มันดูก็ต้องหาคนมายากมาอีกคนนึงเนาะ
โอ้หาคนมัดยางมาอีกคนนึง โอ้ ขนาดนี้ก็ว่าเร็วนะเนี่ย
หายละหมดละ
พี่อะนะ เอ็งก็อย่าปั่นเร็วดิข้ารับไม่ทันว่ะ
<laughs>
ป้ารับไม่ทันแล้วลูก
ปั่นประทันซะด้วย เออ
ยืนเจ๋าอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายกุ้งถ่ายถ่ายกุ้งนี่ใกล้ๆก่อน
เอาก่อน
เออถ่ายขอถ่ายกุ้งหน่อย
เอาทายขึ้นมา
โอ้กุ้งเดือนหน่อยแท้ๆความ
ไอ้นี่มีมีมีตะกอนมันมันก้นแล้วมันก้นแล้ว
อยู่ตัวใหญ่
เอ็งแค่ตรงเดียวให้ผมแล้วนะคะ
อืม โอเคโอเค ตั้งเอาดอกหรอก
อืมโอ้ กลอ่างแล้ว
เอออันนี้
มันกลอ่างแล้ว
จะลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เออทำเพจสนใจก็มาอันนี้ของห้องบ้านอย่างกับวันนี้
เทพราช
เทพราช ปลากฐินเทพราชน่ะแต่ก่อนข่อยห้องแต่ปลากฐินตัววันนี้ ปลากฐินเทพราช
อันนี้บ่ไม่บ่ลูกอืม
แม่น
เออ บ่เก่าหมด
สวมกันไปแล้ว
หรือยังอยู่
วันนั้นที่ออกไปบอกว่าชายเขียว
แท็กแสน
สองแสนสองแสนห้า ได้ได้
เออให้ถ่ายก่อน ลง YouTube นำได้เนี่ย
ได้
ถ่ายคลิปลง YouTube เออพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม อันนี้เป็นกุ้งที่ วันนี้เขามาเอากุ้งฟาร์มเจ้ตุ่ม เทพราช พ่อแม่พี่น้อง สนใจก็เดี๋ยวเพิ่นให้เบอร์โทรไปติดต่อได้เด้อว่าถามได้ว่ามีกุ้งหรือบ่มีบ่มี ออกเมื่อใด ถ้าสนใจมาเอากุ้งไปปล่อย
ใครเห็นคนตัดกุ้งฟรีเขาขอประตูแล้ว
คน คนคนเอ แพ็กก็มีแต่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย อืม
เจ๊เดี๋ยวจะดังแล้วนะ
คนที่นิสัยใจดีมิฮะ
เดี๋ยว เข้าฟังแล้ว
ดังแล้วใช่ไหม
คนแพ็คเก่งขนาดนี้
อืม
แพ้ก็มีแต่ผู้หญิง
นี่เออ
เออ
มีแต่แม่หญิงทั้งนั้นเลยเด้อแพ็กกันนี่เพิ่นบ่แม่นคนคนแถวเทพราชนี่แหละบ่แม่นว่าคนแถว อื่นหรอก คนแถวบ้านเฮาเนี่ยเว้าลาวคือกันนี่ล่ะเว้ากันรู้เรื่องแน่ถ้าว่าไทยก็บ่ค่อยอยากจะรู้เรื่องที่มันเจ็บคอ <laughs> แหม
สวยไหม
ฮะ
สวยไหม
สวย เอาได้เอาได้
ได้เนาะ
อืม
นี่ก็เห็นบ่
ได้เอาได้หมดละ
ดวงจะสมพงษ์กันแป๊บเดียวมันก็มาหากันเนี่ย
เออ โอเค ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าลืมชอบลูกกุ้งก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
จ้า
กดติดตามเพื่อสร้างคลิปใหม่ๆ ลูกกุ้ง
เจ๊ตุ้มฟาร์มเจ๊ตุ้มฟาร์ม
เจ้ตุ่มฟาร์ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ